สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ยี่สิบหก มิถุนายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับ อัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ ข่าวที่ว่าใกล้ปิดดีลตูรามเนี่ยมันมีเงื่อนงำบางอย่างที่ต้องมา วิเคราะห์กันหน่อยครับว่ามันเชื่อได้หรือเปล่านะฮะ รวมไปถึง สาม เหตุผลนะครับ เมินบาเรล่า แล้วก็ซิตี้นะครับยื่นซื้อกวาร์ดิโอ แล้วก็เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจติดตามได้ในข่าววันนี้ก่อนอื่น ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีพื้น Smart Mat นะครับ สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้น เอ พี ซี Smart Mat นะครับ แข็งแรงทนทานหรูหรา มีขนาดที่เหนือกว่าแบรนด์อื่น หก มิลลิเมตร ทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริง ลายให้เลือกมากมายรับประกัน สิบห้า ปีใครสนใจนะครับ สั่งซื้อได้ที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑล ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับ รวมไปถึงรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับ ก็เป็นรถยนต์ เอ็ม พี วี ที่ ดีที่สุดคุ้มค่าที่สุดนะครับ แรงท้าฝนกับโปรโมชั่นพิเศษขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ หรือจะผ่อน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคารถเนี่ยเริ่มต้นที่ หกจุดเก้าเก้า แสนบาทเท่านั้นนะครับ มีจำนวนจำกัดข้อเสนอพิเศษมากมายที่โชว์รูมทั่วประเทศ ของ Suzuki สอบถามเพิ่มเติมที่ suzuki dot co dot th นะครับ อย่าลืมนะครับ ดื่มไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki นะครับ Cause We Care นะครับ You Drink Don't Die นะฮะ โอเค มากันที่ข่าวสารแรกในวันนี้ เอาเรื่อง ยู ยี่สิบเอ็ด กันก่อนนะครับ ก็เตะกันแบบ แทบจะทุกวันนะในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย เมื่อวานนี้ก็ที่จะน่าจับตามองครับ ก็อาจจะมีนี่ฮะ ฝรั่งเศสครับ มีทั้งเกฟเฟนตูราม แล้วก็ มานูโกเน่ที่อยู่ในทีมชาติฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด ปรากฏว่าเป็นฝรั่งเศสครับที่ชนะไป หนึ่งต่อศูนย์ ครับชนะนอร์เวย์ แต่ว่านัดนี้ฮะเขา drop ครับ นะ ฝรั่งเศส drop เกฟเฟนตูราม drop มานูโกเน่ก็เข้าใจได้เพราะมันบอลทัวร์นาเมนต์แบบนี้มันเตะถี่นะ บางทีการ drop นักเตะเพื่อเก็บความสดบ้างมันก็เป็นไปได้ แต่บางคนก็มองลึกกว่านั้น บางคนมองว่าโอ้ยการที่ drop นักเตะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเจ็บเดี๋ยวมันจะย้ายทีมไม่ได้ทีมชาติประงบประงมแต่เอาจริงมันก็อาจจะใช่ก็ได้แต่เอาเอาความเป็นจริงคืออย่าลืมนะบอลทัวร์นาเมนต์อ่ะมันจะเตะแบบสามวันนัดสามวันนัดซึ่ง ร่างกายพังนะถ้าไม่ให้พักอ่ะ มันแล้วก็คุณมีผู้เล่นตั้งยี่สิบกว่าคนอ่ะคุณสามารถหมุนเวียนได้สิ ใช่ไหมล่ะอ่ะก็ว่ากันไปนะฮะเมื่อวานนี้เป็นโกเน่ที่ได้ลงเป็นสำรองนะแต่ว่าตูรามเนี่ยไม่ได้ลงเลยก็คือเป็นสำรองแบบสำรองแบบไม่ได้ลงเลย แต่ตูรามได้ลงนิดนึงท้ายเกม ขณะที่อังกฤษครับสองต่อศูนย์ครับเอาชนะอิสราเอลอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมีเคอร์ซิสโจนด้วยนะเคอร์ซิสโจนนี่มาแหวกแนวฮะคืออันนี้ตัวจริงสองนัด อ่าไม่มี drop ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับคนสำคัญนะ ก็มีส่วนสำคัญในการที่แบบคุมแดนกลางได้อย่างอยู่หมัดเอาชนะ อ่าอิสราเอลอย่างแบบโอ้โหแบบว่าสบายๆนะฮะ ทีนี้ในส่วนของเคอร์ติสโจนเนี่ย มาดูกันเรื่องของสถิติกันหน่อยโอ้โหสุดยอดมากนะฮะ เคอร์ติสโจนในเกมเอาชนะอิสราเอลเนี่ยครับสถิติผ่านบอลสำเร็จหนึ่งร้อยยี่สิบจากหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครั้งสำเร็จ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอกาสยิงหนึ่งครั้งโอกาสการครอสบอลนะสำเร็จหนึ่งครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลยาวสำเร็จเก้าครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเข้าปะทะสามครั้งตัดบอลหนึ่งครั้งบล็อกบอลหนึ่งครั้งแล้วก็ดวลชนะสามจากสี่ครั้ง คิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเลยว่าสถิติยอดเยี่ยมมากครับสำหรับเคอร์ติสโจนส์สองนัดได้รับคำชื่นชมว่าเอ้ยกับ ยู ยี่สิบเอ็ด เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาตินะฮะ แล้วก็ อ่ะมันจะมีช็อตหนึ่งที่เขาตัดตัดเป็นคลิปมาเดี๋ยวผมผมขออนุญาตนะผมให้ดูแบบ เคลื่อนไหวเต็มๆไม่ได้เพราะว่ามันมันน่าจะมีลิขสิทธิ์ของยูฟ่าด้วยเอาเป็นว่าเนี่ยอยู่กลางสนามแล้วก็แทงนี่ฮะแทงนะแทงปึ๊ก แทงปึ๊กไปเลยฮะโอ้โหหลุดหลุด สามสี่ ชั้นนะให้ปีกหลุดไปเลยฮะแบบนี้ ใครคือจูดเบลลิงแฮมเคอร์ติสโจนบอกว่าให้ลืมไปซะจำแต่ชื่อผมก็พอจูดเบลลิงแฮมไม่ได้กล่าว เล่นมุกซะหน่อยโอเคมากันที่เกเฟนตูรามที่เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวฮือฮา ทั้งใน ออนไลน์โซเชียลทวิตเตอร์ของทางต่างประเทศและในบ้านเรา พอหลังจาก มันกระพือออกมาแบบนี้ฮะมันเลยมีความแบบโอ้โหแตกตื่นกันพอสมควร นะครับต้องบอกแบบนี้ฮะต้นฉบับอ่ะผมขอไล่เรียงไทม์ไลน์ไปแบบนี้เลยนะ คือมันเป็นรายงานจากเดวิดลินช์ นักข่าวสายหงแดง ซึ่งปัจจุบันเหมือนจะทำงานรับงานประจำเขียนให้กับทางฟุตบอลอินไซเดอร์ไปแล้ว นะ เขาก็เนี่ย คือชื่อมันขึ้นหลาครับว่าเดวิดลินช์ทุกคนก็เชื่อเพราะว่าถ้าเป็นเดวิดลินช์เนี่ยมันเป็นเขาเป็น tier สอง tier สองกึ่ง tier หนึ่งอ่ะกับเกือบเกือบ tier หนึ่งแล้วแบบฟังได้เลยแหละ นะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลคาดว่าจะปิดดีลตูรามได้ นะในเนื้อหาแบบนี้ คาดว่าจะปิดดีลตูรามได้การพูดคุยยังคงต่อเนื่องแล้วก็ใกล้ที่จะปิดดีลได้โดยลิเวอร์พูลเชื่อว่าจะสามารถปิดดีลได้อาจจะหลังจบศึกยูโรอะไรแบบนี้มันมันเป็น มันเป็นอัปเดตที่สั้นมากแต่ว่ามันแค่ว่าใกล้จะปิดดีลได้ มั่นใจว่าจะทำได้มั่นใจว่าจะปิดดีลได้มันเป็นเชิงเชิงแบบนั้นมันเหมือนอัปเดตที่แทบจะไม่ได้อัปเดต นึกภาพออกไหมแต่มันมันเหมือนมันมาจากนักข่าวสายหงส์มันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นแง่บวกผมผมเอง ก็เป็นหนึ่งในเพจที่ก็รายงานข่าวไปเมื่อเย็นของเมื่อวานว่า เย็นๆบ่ายๆเมื่อวานนะว่าเดวิดลินอัปเดตแบบนี้แบบนี้แบบนี้เป็นอาจจะเป็นข่าวที่อัปเดตสั้นๆแต่เป็นเชิงบวกนะผมก็บอกไปแบบนี้ ทีนี้ภายในเวลาต่อมาครับ มันมีจุดสังเกตที่เป็นเงื่อนงำบางอย่างว่าเอ๊ะ เฮ้ยเดวิดลินช์เขียนจริงหรือเปล่าหรือว่าฟุตบอลอินไซเดอร์เอาชื่อเดวิดลินช์มาอะมาอ้าง คือมันเป็นแบบนี้ฮะค่อยๆฟังไปนะแล้วทำความเข้าใจ คือพวกใน Twitter เจ้าดังๆในโลกออนไลน์เช่น Anfield Talk Josh หรือ แอล เอฟ ซี Transfer Room หรืออะไรก็ตามตอนแรกโพสต์ข่าวนี้กันเพียบเลยแบบเอาข่าวนี้มามารายงานต่อกันใช่ไหมครับ สักพักลบทิ้ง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  หลายคนก็สงสัย ลบทิ้งทำไมทำไมพวก Twitter เจ้าดังๆที่เป็นสายหงส์ เอาข่าวนี้มารายงานแล้วลบทิ้งทำไม มันก็มีจอร์จที่พยายามอธิบายให้ฟังว่า โดยธรรมชาติเนี่ยเขารู้สึกว่าฟุตบอลอินไซเดอร์เอาชื่อเดวิดลินช์มาอ้างเอาแบบชื่อเดวิดลินช์มาเขียนเองหรือเปล่าเพราะว่าอ่ะคลิปนี้ฮะ คลิปนี้ คือคลิปเมื่อวันเสาร์
One of the two.
เนี่ย
The the, the thing that makes it sort of di-
เนี่ย จอร์จเอามาแปะให้แล้ววิเคราะห์ให้ฟังว่าเนี่ย
a really difficult.
เดวิดลินช์ ทำคลิปร่วมกับฟุตบอลอินไซเดอร์และลงเมื่อวันเสาร์ อ่ะเสาร์ที่ยี่สิบสี่นะ อัปเดตเกี่ยวกับดีลตูรามเกี่ยวกับดีลโกเน่ซึ่งผมก็ไปลองฟังลองพยายามฟังแล้วว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าใกล้ปิดดีลเขาก็ยังเหมือนอัปเดตประมาณเดิมว่า เหมือนลิเวอร์พูลก็จะรอหลังศึกยูโรอ่ะแล้วก็ตอนนี้เหมือนนีสอ่ะพยายามถ่วงเวลา โกงราคาด้วยหนึ่งแล้วรอหลังจบศึกยูโรเพื่อให้ เพื่อให้มีทีมมาร่วมล่าคือมันไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลจะไม่ไม่พยายามปิดดีลตอนนี้นะแต่แบบนีสอ่ะพยายามถ่วงเวลาเองมันเป็นแบบนั้นสิ่งที่เดวิดลินช์บอก ก็ต้องรอดูหลังจบศึกยูโร เท่าที่ผมฟังยังไม่มีท่อนไหนที่เดวิดลินช์ใช้คำว่า ใกล้ได้แล้วจะปิดแล้วมั่นใจว่าจะปิดอะไรแบบนี้แบบแบบเดวิดลินช์ยังไม่ได้พูดคำนั้นครับ แต่ฟุตบอลอินไซเดอร์ นำมารายงานต่อเองหรือเปล่าจับจากสิ่งที่เดวิดลินช์พูดแล้วนำมาแบบคาดเดาต่อเองหรือเปล่าแล้วอ้างชื่อเดวิดลินช์อันนี้มันเสียนะถ้าถ้าถ้าความเราก็ไม่รู้ว่าเดวิดลินช์เขียนเองไหมแต่มันเป็นชื่อเดวิดลินช์ไงแต่ทีนี้พวกนักข่าวสายหงส์ใน Twitter ออนไลน์เขาไม่เชื่อว่าเดวิดลินช์เขียนเองเขาเชื่อว่าอินไซเดอร์เอาชื่อเดวิดลินช์ไป ไปไปอ้างต่อ นะหรือเนี่ย แล้วก็มีเหตุผลหนึ่งเขาบอกว่าถ้าปกตินะถ้าเป็นเดวิดลินช์เขียนเองในในฟุตบอลอินไซเดอร์ เขาจะโพสต์ใน Twitter ด้วยเช่น ข่าวฟาบิโอคาร์บาโยเขาเขียน และโพสต์ใน Twitter ต่อแบบนี้เห็นไหมเอาลิงก์มาแปะแล้วโพสต์ต่อเห็นไหมฮะ อ่ะ อันไหนถ้าเขียนเองหรือว่าอย่างไปพูดในรายการเองก็แชร์ลิงก์ให้เช่นอย่างนี้ อ่ะ เห็นไหมครับ เขาจะแปะลิงก์ด้วยตัวเองแต่ เห็นไหมครับข่าวใหญ่ขนาดนั้นว่าโอ้โหตูรามใกล้ดงใกล้ได้ใกล้ปิดดีลมั่นใจว่าปิดดีลได้ถ้ามันเป็นตัวเขาเขียนเองยังไงเขาก็ต้องโพสต์ใน Twitter เพื่อแจ้งให้แฟนบอลที่ติดตามเขาทราบถูกไหม แต่เขาไม่ได้ทำ นี่คือเงื่อนงำที่หนึ่ง แล้วอีกอันหนึ่งผมก็ลองไปดูฮะว่า มันประหลาดครับผมเพื่อนๆดูอันนี้ มันประหลาดตรงที่ จริงๆเดวิดลินช์ไม่ใช่คนที่แบบเขียนข่าวเชิงปริมาณอ่ะเขาจะต้องเขียนข่าวเชิงคุณภาพแต่ว่าในวันอาทิตย์เนี่ยวันหยุดแบบนั้นเนี่ย วันหยุดเนี่ยเอาความจริงวันอาทิตย์มันจะเป็นวันที่ไม่ค่อยอัปเดตอะไรนะเอาจริงๆเขาหยุดทำงานกันวันอาทิตย์มนุษย์เราส่วนใหญ่ยังหยุดทำงานเลยใช่ไหมฮะทั่วโลกอ่ะ แต่เนี่ยเดวิดลินช์เขียนสามข่าวอ่ะ แบบหมายถึงว่ามันมันเป็นชื่อของเดวิดลินช์ในสามข่าวเลยหนึ่งคือลิเวอร์พูลร่วมล่า ฟันเดอร์เวนกับสเปอร์ก็คือแบบถ้าสเปอร์เอาเราก็สู้เราไม่ยอมสเปอร์อันนี้คือหนึ่ง สองโมซาร่า ข่าวกับทางพวกซาอุก็ปฏิเสธว่าอ่ะโมซาร่าไม่ย้ายไปซาอุ อืม มันยังไงกันนะเขาเขียนเองหรือเปล่าหรือไม่ได้เขียนเองแต่แบบฟุตบอลอินไซเดอร์โทรไปถามเดวิดลินที่กำลังหยุดงานอยู่ไหมแบบวันอาทิตย์ไงว่าเฮ้ยลิน ข่าวฟานเดอร์เฟนเนี่ยถ้าพวกเราจะเอาไปเขียนต่อยังไงขอข้อมูลสั้นๆเดี๋ยวเราเก็บไปเขียนต่อเอง โมซาร่าล่ะยังไงเดี๋ยวเราไปเขียนต่อเองตูรามล่ะยังไงเขียนต่อเองหรือจะจับจากคลิป YouTube เมื่อวานนี้มามาพูดก็ไม่รู้แต่แบบเขาก็ไม่ได้พูดเชิงนั้น สุดท้ายหลายๆคนก็บอกกันว่าเดวิดลินไม่น่ามาอยู่กับฟุตบอลอินไซเดอร์เลยฮะ เพราะฟุตบอลอินไซเดอร์มันขึ้นชื่อเรื่องของการแบบ คาดเดาข่าวเองเต้าข่าวเองคาดเดาไปในทิศทางที่อาจจะเป็นไปได้อยู่แล้วแต่ทั้งที่ไม่มีแหล่งข่าว แล้วตอนนี้ยิ่งมีเดวิดลินมาเอาเดวิดลินชื่อเดวิดลินมาขายหรือเปล่าคือตอนนี้ กำลังแบบเดือดกันมากๆนะฮะในโลกออนไลน์ว่าแบบฟุตบอลอินไซเดอร์มัน ไม่ตรงไปตรงมานะ ก็ฟังหูไว้หูฮะสุดท้ายมันเป็นชื่อเดวิดลินเนาะอาจจะเป็นเดวิดลินให้ข้อมูลกับทางอินไซเดอร์และอินไซเดอร์เอาไปเขียนต่อเองก็ได้ซึ่งสุดท้าย มันก็เป็นชื่อเขาอยู่ดีครับ ก็แต่ขอให้ฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันยังไงมันเราอ่านทิศทางกันเนี่ย มันต้องหลังจบศึกยูโรอยู่แล้วถูกไหมครับสำหรับเกฟเฟนตูรามนั้นก็รอครับ รอฮะทำได้แค่นั้น ทีนี้มากันที่เรื่องราวของโรเบโตฟิมิโนกันบ้างนะครับก็ไปกันแบบเร็วๆเลยนะก็มีข่าวครับจากนักข่าวสายบอลของซาอุดิอาระเบียครับอ่านชื่อไม่ออกเอาเป็นว่านักข่าวฟุตบอลซาอุเนี่ยบอกว่า เอ่อทางด้านสโมสร อัลอาลีนะฮะในซาอุเนี่ย บรรลุข้อตกลงขั้นสุดท้ายกับทางโรเบโตฟิมิโนแล้ว นะ เดี๋ยวก็จะมีการเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการแล้วก็ตรวจร่างกาย ตามมา เขาว่าแบบนี้อันนี้คือสื่อเจ้าแรก ทีนี้มาดูสื่ออื่นๆครับ ไอ้เจ้าที่ออกตัวแรงก็จะมีอีกอันนึงซานติอาอูน่าครับสายข่าว ในฝรั่งเศสเขาบอกว่าอัลอาลีเนี่ยใกล้ที่จะได้ตัวฟิมิโน่แหละการเจรจาเข้าสู่ขั้นสุดท้ายเหลือเพียงแค่ Final Detail Detail รายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้นที่ ยังขาดเล็กน้อยแต่เดี๋ยวจะปิดดีลได้ใกล้แล้วในขณะที่โรมาโน่ครับนักข่าวคนดัง ถือว่าออกตัวไม่แรงมากแต่ก็บอกว่าเท่าที่เขาเข้าใจข้อมูลทราบข้อมูลมาคืออัลอาลีกำลังพูดคุยกับฟิมิโน่อยู่การเจรจายังดำเนินต่อไปรอผู้เล่นตัดสินใจขั้นสุดท้ายอ่ะแต่ก็เป็นทิศทางบวกไงว่าอัลอาลีมีโอกาสถ้าทุกอย่างเสร็จสิ้น อัลอาลีเตรียมพร้อมแล้วสำหรับการตรวจร่างกายกับนักเตะภายในสัปดาห์ที่จะถึงนี้อ่ะก็คือเนี่ยสัปดาห์เนี้ย นะครับก็แต่มีโอกาสสูงแหละ ในเมื่อข่าวมันมาแบบนี้แต่ติดติดตามกันต่อว่าจะล่มไม่ล่มนะฮะ นี่ฟิมิโน่จะไปซาอุแล้วเนี่ย อาตูเมโลบ้างเขาบอกว่าได้รับความสนใจได้รับการติดต่อพูดคุยเบื้องต้นกับทางเอเย่นแล้วก็คือเหมือนอ่ากับทางไบรตันเนี่ยไบรตันติดต่อมาคุย กับอาตูกับในเอเย่นเนี่ยเบื้องต้นแล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่ได้จริงจังเป็นรูปธรรมแบบโอ้โหจะไปเอาให้ได้เลยขนาดนั้นแต่เป็นการคุยสอบถามเบื้องต้นแล้วว่าเฮ้ยถ้าอยากได้เป็นยังไง ซึ่งตอนนี้สิ่งที่สื่ออย่าง Globo Esporte นะครับสื่อในประเทศบราซิลเนี่ยรายงานก็คือก็บอกว่า ตัวนักเตะเนี่ยกำลังคุยกับยูเว่อยู่สิ่งที่ต้องจัดการก่อนคืออาจจะมีการยกเลิกสัญญากับทางยูเว่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยย้ายไปไหนก็ว่ากันจะได้เป็นฟรีเอเย่นไปเลย คือเหมือนยูเว่เขาก็ไม่อยากเก็บไว้อะเก็บไว้ก็เปลืองค่าเหนื่อยเขาก็จะฉีกอ่ายกเลิกสัญญายินยอมทั้งสองฝ่ายแล้วก็ให้นักเตะหาสังกัดใหม่ ก็ให้จับตาไบรตันแล้วกันเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจอาตูครับแล้วก็บอกว่าอาตูอ่ะ ยังไม่อยากกลับมาเล่นในบราซิลด้วยอยากอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อ ครับ ชอบในพรีเมียร์ลีกชอบในยุโรปอะไรแบบนี้นะครับโอเคทีนี้มากันที่ โปรโมทอันนี้หน่อยสำหรับคอเกม FIFA Online สี่นะครับ ใครที่เป็นคอเกม FIFA Online สี่อย่าลืมไปที่เพจเฮียนอนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนมั่นใจครบวงจร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยนะครับเครดิตเพียบนะฮะใครต้องการซื้อแบบตัวบวกแปดแบบนี้นะหายากๆมีให้มีให้จับจ่ายรับซื้อรับขายนะฮะ ซื้อทีมติด M หรือทีม ทีม ล้วนๆก็จัดไปนะฮะอย่าลืมนะครับเพจเฮียนอก็ search ตามนี้เลยนะฮะ ย้ำครบวงจร FIFA Online สี่แล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รวมไปถึงขอบคุณ มิชลินด้วยนะครับ นะก็สำหรับยางมิชลิน Agility นะครับยางหนึบเงียบกริบชีวิตเปลี่ยนยางรุ่นทำมาหารวยจ่ายจบทีเดียวคุ้มใช้งานเกิน หนึ่งแสน กิโลเมตรเหมาะกับรถตู้รถปิกอัพได้รับการยอมรับจากเจ้าของธุรกิจรถตู้ท่องเที่ยวตัวจริงประหยัดน้ำมันมีแรงต้านที่ดีกว่าคู่แข่ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ สถานะ สมรรถนะการขับนุ่มสบายทั้งคนขับและผู้โดยสารเบรกยอดเยี่ยมมั่นใจแม้ถนนเปียกหรือยางใกล้หมดดอกสนใจติดต่อที่ แอดไลน์มิชลินไทยแลนด์นะครับ แอดไลน์มิชลินไทยแลนด์หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ มาครับต่อกันที่ข่าวของบาเรล่าฮะ ข่าวของบาเรล่าเนี่ยก็มีอัปเดตนะครับ จากเอางี้พวกสื่ออิตาลียังคงรายงานไม่เลิกว่าลิเวอร์พูลจะเอานะลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายแปดสิบล้านยูโร ทำไมพวกสื่ออิตาลีมันไม่เข้าใจธรรมชาติของลิเวอร์พูลเนาะ งงมาก มันไม่รู้เหรอว่าลิเวอร์พูลไม่มีเงิน มันไม่รู้เหรอว่าลิเวอร์พูลต้องแบ่งเงินไปซื้อตึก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 หลายตัวซอยซอยเงินน่ะ จะมาลงทุนกับคนเดียวแปดสิบล้านน่ะ ไม่คิดเหรอว่าสื่ออิตาลี นะถามว่าลิเวอร์พูลชอบไหมมันชอบอยู่แล้วแต่เนี่ยเอาอย่างแรก เหตุผลแรกเลยที่อยากจะบอกก็คือเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ด้วยเรื่องของค่าตัวนั่นแหละคือหนึ่ง ทีนี้มาฟังโรมาโน่พูดถึง อ่านิโคโลบาเรลล่าอีกหนึ่งมุมอีกหนึ่งมุมฮะ โรมาโน่ไปให้สัมภาษณ์นะครับใน รายการนะครับพอดแคสต์ของตัวเองเป็น Here We Go Podcast นะครับ เจ้าตัวบอกว่าลิเวอร์พูลชอบนิโคโลบาเรลล่าจริงๆแต่ ลิเวอร์พูลอ่ะติดต่อกับนักเตะติดต่อกับเอเย่นต์นักเตะอยู่ประจำ แล้วแบบ สอบถามเข้าไปทีไรนักเตะก็พูดว่าแฮปปี้ดีกับอินเตอร์ ผมมีความสุขดีกับอินเตอร์ไม่อยากย้ายพอนักเตะพูดมาแบบเนี้ย ลิเวอร์พูลก็ใบ้แดกนะครับ คือโรมาโน่เขาบอกประมาณนั้นแหละว่าพอนักเตะพูดว่าแฮปปี้ดีกับอินเตอร์แล้วอินเตอร์ก็ไม่อยากขายอย่างเงี้ยมันก็เลยยากและลิเวอร์พูลก็เลยแบบเดินหน้าไม่เคยเดินหน้าดีลนี้อยู่แล้วแล้วก็ยังนี่โรมาโน่ไม่ได้พูดถึงเรื่องค่าตัวนะค่าตัวเราวิเคราะห์กันได้อยู่แล้วใช่ป่ะแต่แค่พูดให้ฟังว่าพอพอสอบถามเอเย่นนักเตะไปก็บอกว่านักเตะไม่อยากย้ายเนี่ยแล้วมันจะไปเอายังไงเนี่ยเราต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยฮะ ทีนี้ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย โรมาโน่บอกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้กำลังให้ความสำคัญนะครับ priority to signing a physical midfielder กำลังให้ความสำคัญเซ็นไปที่พวกกองกลางที่มีร่างกายแข็งแรงร่างกายสูงใหญ่ลิเวอร์พูลวางสเปคที่จะซื้อคือแบบนั้น เพราะว่าลิเวอร์พูลได้พวกสายเทคนิค มาแล้ว สายเทคนิคเป็นหรือแบบพวก Creative Midfielder อย่างแม็กอลิสเตอร์มาแล้วได้ได้ตัวสร้างสรรค์ได้ตัวสร้างเกมมาแล้วอย่างแม็กอลิสเตอร์สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการต่อไปคือต้องการตัวที่มีร่างกายแข็งแรง มีสรีระที่ดีซึ่ง ตอนนี้ ที่แบบอยู่ใน list และลิเวอร์พูลมองเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆคือมานูโกเน่กับเกเฟนตูรามโรมาโน่ก็ยังย้ำคำนี้ดังนั้นอีกหนึ่งเหตุผลก็คือบาเรล่า ไม่ได้อยู่ในสเปคที่ลิเวอร์พูลต้องการแล้ว บาเรล่าสไตล์น่าจะไปคล้ายกับแม็กอลิสเตอร์มากกว่า อ่าถ้าพูดถึงนะแต่ในสเปคตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องการกองกลางที่ค่อนข้างสูงใหญ่อย่างเช่น โกเน่หรือตูรามอีกหนึ่งคน physical midfielder นะครับ โอเคส่วนแมนซิตี้โอ้โห เมื่อวานก่อนข่าวบรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะอ่ะกับค่านงค่าเหนื่อยระยะสัญญงสัญญาออปชั่นออปชั่นที่จะแบบจะให้ค่าเหนื่อยกับนักเตะตกลงไปแล้วมาผ่านมาอีกวันเดียวมันรวดเร็วซะเหลือเกินแมนซิตี้ครับ คือไอ้ไลซิกอ่ะมันแจ้งกับแมนซิตี้ใช่ไหมว่าแมนซิตี้ถ้าเองอยากได้กวาร์ดิโอนะ พวกเราเนี่ยอยากได้ค่าตัวสักหนึ่งร้อยล้าน เพื่อทำให้กวาร์ดิโอนเป็นกองหลังที่แพงที่สุดในโลกหนึ่งร้อยล้านยูโร หนึ่งร้อยล้านยูโรก็ประมาณแปดสิบ แปดสิบห้าถึงแปดสิบแปดล้านปอนด์นะอ่ะผมพูดเป็นหลักปอนด์ ก็แพงกว่าแม็กควายอ่ะเอาง่ายๆทำลายสถิติแม็กควายอ่ะ คือคือต้องการตัวเลขเท่านั้น ทีเนี้ยแมนซิตี้ยับครับอ่ายังไม่ถึงขั้นว่ายอมว่าเอ้ย แบบยื่นไปเลยร้อยล้านยูโรยัง แปดสิบแปดล้านปอนด์ยังไม่ยื่นแบบนั้นแต่ยื่นเป็นอย่างนี้ ยื่นเป็นเจ็ดสิบเจ็ดล้านปอนด์หรือเก้าสิบล้านยูโร อ่าเจ็ดสิบเจ็ดล้านปอนด์หรือเก้าสิบล้านยูโรบวกกับโบนัสอีกก้อนหนึ่งด้วย นะครับ แล้วการพูดคุยเนี่ย มีการพูดคุยกันอย่างเป็นรูปธรรมในช่วงหลายวันที่ผ่านมาแบบคุยกันอย่างต่อเนื่องคือแมนซิตี้มันเอาจริงนะฮะ <laughs> คือย้ำนะฮะค่าตกค่าตัวยังตกลงไม่ได้แต่เหมือนยื่นก้อนแรกไปแล้วไลซิกยังนิ่งอยู่ยังไม่ได้ถึงกับขั้นปฏิเสธ นะครับพวกนักข่าวสายเยอรมันรายงานตรงกันสามเจ้าแล้วก็โดยเฉพาะสกายสปอร์ตเยอรมนีที่มีความน่าเชื่อถือดังนั้นฟังได้แต่โรมาโน่ยังไม่ได้ออกตัวแรงโรมาโน่ก็บอกโรมาโน่ก็บอกแค่ว่าไลซิกต้องการ ร้อยล้านยูโรหรือประมาณแปดสิบ แปดสิบหก แปดสิบแปดล้านปอนด์แถวนี้ที่ทำลายสถิติแม็กควาย ต้องการเท่านั้นก็เดี๋ยวดูครับว่าแมนซิตี้ มันยังไงฮะแต่แบบมันมีข่าวว่ายื่นแล้วนี่มันน่ากลัวมากครับโอ้มันจะเสริมโหดจริงๆในขณะที่แมนยูครับ ดีลของเมสันเมาส์ยังยืดเยื้อไม่รู้ว่าเชลซีจะยอมลดลงค่าตัวลงมาไหมอะไรยังไงแต่ว่าตอนนี้เริ่มติดต่อ อาเดียงดาบิโอที่จะเป็นฟรีเอเย่นต์ครับ อีกสี่วันเนี่ย จะหมดสัญญาแบบอย่างเป็นทางการแล้วอีกสี่วัน แมนยูเริ่มติดต่อก็คงจะพูดคุยความเป็นไปได้ว่าเออถ้าเซ็นฟรีจะมาไหมอะไรแบบนี้ สำหรับอาเดียงราบิโอ ส่วน มาดูสีสันอื่นๆครับดีโอโกโชต้าครับให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงเรื่องการลงไปเล่นในศึกยูโรปาลีก เจ้าตัวก็ ตอบนะฮะนักข่าวถามว่าเอ่อการลงไปเล่นยูโรปาลีกมันเป็นการแบบ ลดระดับลงไปเล่นหรือเปล่าโชต้าตอบแบบนี้ฮะโชต้าบอกว่าผมเคยเล่นในยูโรปาลีกมาก่อนนะตอนผมอยู่กับวูฟแฮมตัน ผมรู้ดีว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าพูดถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยเคยชินกับการที่แบบดูทีมเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกๆปี มันก็อาจจะรู้สึกเหมือนการลดระดับลงไปเล่นนั่นแหละอย่างไรก็ตามสำหรับผมมันก็ยังเป็นรายการที่มีเกียรตินะยูโรปาลีกเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อเป็นแชมป์ให้ได้ นี่ ก็คือยังไงก็ตามมันยังเป็นรายการที่เป็นเกียรติและจะพยายามเป็นแชมป์ให้ได้ทีนี้นักข่าวถามเพิ่มครับว่าแล้วเนี่ยการที่คุณลงมาเล่นในยูโรปาลีกเนี่ย มันก็เป็นข้อดีนะคุณจะไม่เจอกับเรอัลมาดริดที่เป็นขวากหนามที่คอยจะอัดพวกคุณชนะพวกคุณเนี่ย โชต้าบอกว่าใครจะไปรู้นะ มาดริดอาจจะจบที่สามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็ล่วงลงมาเล่นยูโรป้ามาดวลกับเราอีกก็ได้ แต่ว่า ตั้งแต่ผมย้ายมาลิเวอร์พูลนะพวกเราโดนพวกเขาเขี่ยตกรอบหรือแพ้พวกเขาตลอดเลยเนี่ยดังนั้นหวังว่าจะไม่เจอพวกเขาดีกว่า <laughs> โชต้าก็เล่นมุกแบบนี้นะ อืมวันนี้ในอดีตครับ ประมาณยี่สิบห้าเนาะอ่ะก็ย้อนหลังวันหนึ่งคือผมพูดข่าวเนี่ยยี่สิบหกแต่ว่าอ่ะถ้าพูดถึงยี่สิบห้ามิถุนายนคือวันที่เราได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการคือแต้มขาด นะตอนนั้นสามสิบเอ็ดนัดเราเก็บได้แปดสิบหกแต้มแล้วก็มาลุ้น แมนซิตี้เจอกับเชลซีถ้าแมนซิตี้ไม่ชนะเชลซีเราจะแต้มขาด ตั้งแต่นัดที่สามสิบเอ็ดซึ่งแมนซิตี้ไม่ชนะเชลซีและ นักเตะเราก็ฉลองกันในวันที่ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบตอนนั้นยุคโควิดมาแบบรอบแรกเลยนะ แต่ก็เป็นความทรงจำดีๆสำหรับพวกเราก็หวังว่าจะมีโอกาสที่เราได้เห็นแบบนี้อีกสักครั้งนะเพราะว่ารอบนั้นไม่ได้ฉลองกับแฟนบอลแบบเต็มๆอยากเห็นแบบได้ฉลองกับแฟนบอลด้วยหลุยส์โซเลสครับแม้ว่าจะมีข่าวว่าหัวเข่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วกำลังพิจารณาเรื่องการ retire นะฮะแต่ก็ยังเล่นกับเกมิโออยู่นะยังไม่ได้ถึงขั้น retire แต่แค่แบบกำลังพิจารณาอยู่ก็ยังยิง เมื่อคืนนี้ก็มีส่วนครับยิงไปแล้วอีกหนึ่งลูกแล้วก็ยิงเป็น สิบหกประตูจากยี่สิบแปดเกมช่วยให้เกรมิโอชนะ ห้าหนึ่ง หนึ่ง ยังคงโหดอย่างต่อเนื่องครับนะสำหรับหลุยส์ซัวเรสนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หน่อย จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและสื่อต่างๆ วันนี้หมดเวลา ลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ